แต่ข่าวต่อมาที่สิเว้าถึงตอนนี้ค่ะ ก็เรื่องของเงิน 10,000 บาทคือกัน โดยทางเพิ่นก็มีข่าวสารต่างๆ ในสื่อต่างๆ เพิ่นออกมาค่ะ เรื่องของการแจกเงินสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบ 2 เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งมันก็มีหลากหลายเรื่องราวมาค่ะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของการได้เงินบ่ อาจสิบ่ได้ หรือว่ามีเรื่องราวหลายแฮง โดยทางศูนย์ข่าวต้านข่าวปลอมเพิ่นก็ได้มีการดำเนินการตรวจสอบด้วยล่ะค่ะว่า เรื่องราวที่ออกมานั้นเป็นเรื่องบ่จริงนะคะ โดยจากกรณีที่มีผู้ให้ข้อมูลว่ามีการแจกเงินผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบ 2 ในวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเพิ่นได้มีการตรวจสอบข้อมูล และก็ชี้แจงค่ะว่าข้อมูลดังกล่าวนะคะบ่เป็นข้อมูลที่เป็นจริง ซึ่งจริงๆ แล้วในช่วงของเดือนตุลาคมปีนี้ค่ะ ผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยสำหรับผู้ที่มีสิทธิที่เป็นคนพิการนะคะ จะได้รับเงินเพิ่มในเบี้ยของความพิการ 200 บาทต่อเดือน ในวันที่ 18 ตุลาคมเท่านั้น โดยเรื่องราวข่าวสารที่ออกมานะคะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนที่ได้เบิ่ง อย่าหลงเชื่อ อย่าหลงกล แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ บ่ส่งแล้วก็บ่แชร์ข้อมูลต่อ เพราะว่าถือว่าในช่องทางออนไลน์เนี่ย การส่งข่าวจั่งซี้ไปมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ คันไผที่อยากจะเบิ่งข้อมูลที่เท็จจริง ว่าข้อมูลนี่เป็นจริงตามที่ออกมาบ่ ก็สามารถที่จะเบิ่งข้อมูลข่าวสารนะคะ จากกรมบัญชีกลาง หรือว่าสิเบิ่งเป็นเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็น www.cgd.go.th หรือว่าสิโทรไปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเบอร์กลางนะคะ เบอร์ 021277000 หรือเป็นคอลเซ็นเตอร์ค่ะ โทรไปที่เบอร์ 022706400 ค่ะ